โอเค ก็ สาย 12 ผมเข้าแล้ว ก็เดี๋ยวมาไล่เปลี่ยนให้หมดเลยที่ใช้งานนะอันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวโคอานะครับ อุ้ย พื้นที่ไม่พออ่ะตัวนี้สายเคลือบกันสนิมนะครับPHOSPHOR BRONZE นะฮะตัวนี้เบอร์ 12 ตัวนี้ชุดละ280 บาท ประหยัดนะ ไม่แพงหรอกใช้ได้ เดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยน ผมใช้ตัวนี้มาตลอดแหละ แต่ว่าเบอร์ 12 อ่ะ มันขาดนะครับพอมันขาดตลาดมันหมดไป ทีนี้มันของเข้าเดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนให้หมดเลย ก็มาเปลี่ยนสายโชว์เฉยๆนะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะลองดูเดี๋ยวผมจะ ให้ดูแล้วกันว่าเวลาเปลี่ยนสายเสร็จเนี่ยเสียงเขาจะเด้งไหม ตัวนี้ขุยน้อยนะครับ ถ้าเวลาเขาเก่าอ่ะ ขุยจะไม่เยอะ ขุยจะมันจะเตือนมันจะเตือนตรงช่วงที่เราดีดอะครับ ว่ามันจะเป็นขุยอ่อนๆนะฮะมันจะไม่แบบ จนหนาทึบนะฮะ ถึงมันเป็นขุยมันก็ยังได้อยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้หนามาก แน่นอน โอเค ตัวนี้ตัวกีตาร์ในแบบตัวนี้ก็ ผมขอเก็บไว้เล่นเองตัวหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะขายหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Most MAK All Solid Koa มีจำหน่ายนะสำหรับกีตาร์ตัวนี้กีตาร์ตัวนี้จะอยู่ที่14,300นะแต่ว่าตัวนี้ผมขอเก็บไว้เล่นเองแล้วกัน เพราะว่าผมจะเก็บ OM สักตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยว เล่นให้ฟังนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายก่อน ตัวนี้จะเป็นสเปคไม้จริงทั้งตัวเลยใช้เป็นโคอะนะฮะไม้โคอะเป็นไม้ที่มีราคาแพงมากๆครับ แค่ค่าไม้ถ้าเกิดผมไม่ได้ซื้อไม้ล็อตใหญ่นี่ ราคาที่ขายปลีกต้นทุนยังไม่ได้เลยผมบอก กล้าบอกเลยนะเพราะว่าผมซื้อไม้เป็นแบบ ถ้าเกิดทำจำนวนไม่ถึง100ตัวนี่ผมต้นทุนก็เกือบ20,000แล้ว ขายปลีกต้องเกือบ30,000 20,000กว่าเผลอๆอ่ะนี่ไม่รวมเคสด้วยนะต้นทุนเกือบ20,000อ่ะนี่ต้องซื้อไม้ชุดใหญ่ทำแบบเยอะๆฮะถึงจะได้ถูกถึงจะได้ราคานี้อ่ะ ลายไม้แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะจริงๆถ้าเกิดแบบ มันเลือกมันจะยากหน่อยอ่ะบางที มันก็มีสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะ <laughs> นึกออกไหม อ้าวอันนี้เราจะมาขายสายกีตาร์นี่หว่า สายกีตาร์ตัวนี้ก็จะเป็นเคลือบกันสนิมฮะชุดละ280 บาท มีโปรใกล้หมดแล้วนะโปร1แถม1ใกล้หมดแล้วก็คือเคลือบ1ชุดแถมธรรมดา1ชุดใกล้หมดแล้ว ผมแถมให้อัตโนมัตินะครับ น่าจะได้อีกสักหน่อยหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งมั้งถึงจะหมดโปรแล้วนะครับก็รีบกด มันยังคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็นชุดสายแบบไม่เคลือบอ่ะ ไอสายธรรมดามันก็ชุดละ100ก็ยังมีโปรอยู่ตลอดนะ ยังไม่มีกำหนดหยุดโปรนะครับสำหรับ2แถม1ตัวเคลือบธรรมดาแต่ว่าสายเคลือบกันสนิมเนี่ยผมว่าใกล้แล้วเพราะว่ามันไม่ไหวนะเพราะว่ามันแพงก็อยากจะให้ คนเอาไปลองกระจายใช้กันดูก่อนฮะหลอกให้ตายใจนั่นแหละหลอกให้ติดใจแล้วก็ ประมาณว่าหมดโปรฉันก็ยังซื้ออยู่หลอกให้ติดใจ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวผมตั้งสายก่อน ฉันจะต้องตั้งสายก่อน เอาเสร็จแล้วเหรอเนี่ย2-3 นาทีเปลี่ยนสายก็ประมาณนี้คร่าวๆผมไม่อยากเปลี่ยนนานจริงๆมันจะมี เดี๋ยวคนก็ไอ้นี่อีกโอ้เปลี่ยนสายแบบอะไรนะ อะไรวะเขาเรียกว่าไงวะเปลี่ยนสายหยาบๆ <laughs> ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวจริงๆมันก็มีวิธีให้มันไม่หยาบแหละ แต่เรียงสวยนี่เรียงสวยเดี๋ยวผมตัดให้ ตัวนี้ผมก็ติด M4 Pro ไว้แล้ว นี่ตัวนี้ ติด M4 Pro ไว้แล้วเดี๋ยวก็ จะเอาไว้ใช้เองเพราะว่าตัวนี้ผมว่าไม้หลังผมชอบไม้หลังมันสวยนะครับก็เลยอยากจะเก็บไว้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เจอนะผมก็ส่งให้ลูกค้าไปหลายตัวนะ ก็เฉยๆนะผมจริงๆมันก็ไม้เดียวกันนั่นแหละแค่คนละส่วนของต้นมัน ถ้าจะให้เลือกหาผมว่าไม่โห มันก็ยังพอมีอ่ะแหละแต่ว่ามันยากครับมันไม่ค่อยเหมือนกันนะ ผมเลือกให้จนเนี่ย หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทผมกำเริบอีกแล้วเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปผ่าตัดนะครับตอนที่มันเคยเป็นนะ แต่ว่าผมเข้าใจนะผมก็จะทำเท่าที่ผมทำได้ อันนี้เสร็จแล้ว โอเค ประมาณนี้อุ๊ยที่มือ ตัดแบบนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้ตั้งคอเลยตัวนี้ โหโคตรนุ่มนวลผมบอกให้ คือเนี่ยผมเสียงเขาจะไม่ได้กังวานเลยนะเพราะว่าผมเล่นต่ำกว่าชาวบ้านเขาเห็นทัชชิ่งไหม นี่ ต่ำมากๆนะต่ำกว่ามาตรฐานเพราะว่า พอเวลาทัชชิ่งมันต่ำอ่ะ เสียงเขาจะ drop ลงเลยมันจะไม่มีความกังวานเลย เสียงเขาจะ drop ลงแต่ว่าผมเนี่ยผมชอบแบบนี้อ่ะมันจะให้มันมีบัตบางเขาเรียกว่าไงบางอารมณ์ นี่ก็บัตไปนะพอดียังไม่ได้ตั้งคอเดี๋ยวผมหาประแจขันคอกัน เอาประแจนี้แล้วกัน จริงๆผมว่าผมปรับข้างล่างพอดีแล้วนะแต่ว่าข้างบนอ่ะยังไม่ได้เซตนะครับกะว่ารอเปลี่ยนสายก่อน อ้าว tuner ตรงนี้ก็มีนะ ไม่แนะนำให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างว่าเอาต่ำเท่าผมนะเพราะว่า คือต่ำอ่ะมันต่ำได้แต่ว่าบางคนไม่เข้าใจว่า ทัชชิ่งต่ำอ่ะ มันเสียงเขาจะบางลงแล้วก็ บางน้ำหนักมือมันจะแตกนะครับพี่รับของแล้วครับเอาทัชชิ่งต่ำแบบคุณมดเลยนะครับแล้วพี่รับของแล้วครับ เล่นไม่ได้เลยครับพี่ผมเจออย่างนี้เยอะมากเลยผมจะเอาเป็นแบบ ปกติไปก่อนอยากจะไปต่ำแค่ไหนก็ไปทำเพิ่มเอา ดีกว่าเพราะว่า ผมจะเล่นแบบตัวเนี้ยผมกะว่าจะเอาไว้เล่นแบบแนวนุ่มนวลไม่อยากโวยวายผมเลยเอาต่ำได้ผมมันจะแบบว่าไม่ค่อยกังวานเลย มันจะบัดด้วยนะครับ พี่เล่นไม่ได้เลย นึกออกไหมแต่ว่า เดี๋ยวผมทำใหม่ ประมาณนี้เพราะว่าพอเวลาเปลี่ยนสายเสร็จ ที่รื้อมาจากไม่ใช่สายโรงงานก็เดี๋ยวจะต้องทำทัชชิ่งใหม่นะครับก็ฝากสินค้าด้วยแล้วผมเปิดให้ฟังหน่อยดีกว่า จับคู่กับ M4 Pro มันจะเป็นไง ขนลุกไหม เนาะ <laughs> โอเคก็ฝากด้วยนะเดี๋ยว มันต้องทำทัชชิ่งใหม่280 บาทนะครับสายเคลือบกันสนิมนะฮะตัวนี้12 10 11 12เข้าแล้วส่วนตัวผมใช้12ใครที่เล่น11อยู่ลองเปลี่ยนมา12ดูเพราะว่า เขาไม่ได้แข็งเลยเขายืดหยุ่นดีนะ โอเคไปแล้ว